โรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด ตั้งอยู่เลขที่ แปด หมู่ หนึ่ง ตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบแปด คน โดยมีจำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ห้าสิบห้า คน ระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน เจ็ดสิบสาม คน บริหารงานโดย นางสาวรัตดาวรรณ พานาดา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด
ครับตามที่สปท.ได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้ดำเนินการในการที่จะเปิดภาคเรียนที่สองด้วยวิธีการออนไซต์นะครับให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะให้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน และทางรัฐบาลเองโดยท่านนายกรัฐมนตรี ก็ได้ประกาศในการที่จะเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเช่นเดียวกันเนี่ย หน้าที่ของเราก็คือ ทำอย่างไรเราจะถึงทำให้โรงเรียนนั้นมีความปลอดภัย เรากำหนดว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเราจะเปิดเรียนปกติ แต่ส่วนโรงเรียนจะเปิดออนไซต์ ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ย ให้ดูที่องค์ประกอบหกประการก็คือหนึ่ง โรงเรียนต้องผ่านการประเมินความพร้อมนะครับหรือเรียกว่าไทย Stop COVID Plus นะครับ อันนี้คือมีอยู่ตัวชี้วัดอยู่สี่สิบสี่ตัว ถ้าเราประเมินสีเขียวก็ถือว่าผ่านข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือครูและบุคลากรต้องได้รับการฉีดวัคซีน แล้วก็สามนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีต้องได้ฉีดวัคซีน สี่สถานศึกษานะครับ ต้องทำการประเมินอันนี้ส่งมาที่เขตแล้วก็ต้องได้รับการอนุมัตินะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยสถานศึกษาเองนะครับต้องปฏิบัติตามมาตรการนะครับ หก หก เจ็ด มาตรการของอนามัยแล้วก็ในขณะเดียวกันโรงเรียนเองก็ต้องเตรียมนะครับแล้วก็รายงานโดยได้รับอนุมัติสูงสุดคือต้องได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด เพราะสรุปโดยรวมก็คือ เราจะไม่ยึดพื้นที่จังหวัดเป็นฐานแต่จะยึดพื้นที่หมู่บ้านชุมชนอำเภอตำบล เป็นฐานในการที่จะกำหนดให้เปิดเรียนออนไซต์ เพราะฉะนั้นในหนึ่งจังหวัดก็ไม่ได้หมายว่าต้องเปิดพร้อมกันทุกโรงเรียนโรงไหนพร้อมก่อน นะครับมีมาตรการควบคุมที่ดีกว่าก็เปิดไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทยอยเปิดตามหลังกันไปเรื่อยๆและสุดท้ายถ้าเรามีต้นแบบมีมาตรการที่เพียงพอเนี่ย เราก็มีความตั้งใจและปรารถนาว่า เราจะเปิดเรียนออนไซต์ได้ทุกโรงเรียนหากเราได้ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆร่วมมือกันอันนี้ก็คือสิ่งที่เราปรารถนาและเตรียมการไว้ครับ
การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจัดห้องเรียนและข้อควรปฏิบัติในโรงเรียน มีมาตรการคัดกรองวัดไข้ มีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัย จัดวางเจลแอลกอฮอล์และอ่างล้างมือ จัดโต๊ะเรียน เก้าอี้นั่งเรียนที่นั่งในโรงอาหาร และทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งในการจัดเว้นระยะห่างระหว่างกัน และมีการทำความสะอาดสถานที่เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน จากการสำรวจข้อมูลการฉีดวัคซีนของข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด พบว่า ข้าราชการครูจำนวน สิบเจ็ด คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่ คน และบุคลากรที่ไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่ คน รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า คน ได้รับวัคซีนครบทุกคน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ยังไม่ได้รับวัคซีน เนื่องจากอายุยังไม่ถึงเกณฑ์การรับวัคซีน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ เข็มแรกจำนวน ห้าสิบสอง คน และยังไม่ได้รับวัคซีนจำนวน สิบเก้า คน ทางโรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด ได้รณรงค์ให้ผู้ปกครองเข้ารับวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ทางโรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด ได้ร่วมกันเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณค่ะ